ชั่งน้ำหนักเร็ว
เราจะทำนุบำรุงศาสนา
อ่ะนั่งลงขึ้นมาดีๆขึ้นมา
ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น
ขึ้นมาขาหลังขาหลังขึ้นมาชั่งน้ำหนักก่อน
แน่นอนที่สุดคุณผู้ชม
เก่งมากลูกรอ
ปลอดภัยแล้วเนี่ยนะฮะ
แต้มเท่าไหร่
วิธีการ
ศูนย์จุดห้าอ่ะไปแต้มไปเปียขึ้น
คือคนที่
เปียมาชั่งน้ำหนัก เปียไปชั่งน้ำหนัก
ก็คือเจ้า
ขึ้นไป
ทั้งหมดคุณผู้ชมเห็น
ขึ้นไปดีๆนั่งลงรอ
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชม ชาญชัยวันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของ
สิบสามจุดเก้าศูนย์ไว้อ้วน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 อ่ะไปพี่แอร์ลงเมอเมอมามา
ชาญชัยเนี่ย
พี่แอร์ลงลูก
เลยนะฮะบอกว่าตอนแรก
อ่ะเมอขึ้นไปชั่งน้ำหนัก
ที่เราเล่าเจอหลวงพ่อตะโกน
อ่ะเมอนั่งลงลูกเก่งมากลูก
ท่านอยากออกเต็มที่
แปดจุด
เหมือนเทวดามาเรียก
แปดจุด เดี๋ยวรอมันนิ่งก่อน รอมันนิ่งก่อนนะ
พระมนัสมีประสบการณ์ดำน้ำมา
แปดจุดสองห้า เก่งมากลูก
ที่เมื่อกี้เรา
ไปลงแต้มมาดูใหม่ดิ พี่แต้มมานี่เร็ว พี่แต้มมาชั่งน้ำหนักก่อนเร็ว ขออีกทีนึง
ให้พระมนัสท่าน
ขออีกทีนึงขึ้นไป
ช้างให้ได้
ชั่งน้ำหนักก่อนเร็ว พี่แต้มขึ้นมา
เพราะมันมืดสนิทเลย
เก่งมากลูก อ่า นิ่งนิ่งนิ่งนั่งลงดีๆ ให้มันนิ่งก่อน หนูอย่าบังมือดิ มืออะมืออะ
คือท้องช้าง
โอเครอนะ
ที่สุดแต่กู้ภัยต้องประคอง
สิบจุดศูนย์ห้า
ดีใจใช้เวลา
ขึ้นมาห้าขีด
ประมาณห้านาที
ศูนย์ห้าขีด
ปลอดภัย
อ่ะไป ไปหาพ่อลูก โอ้โหพอมากเลยลูกให้พ่อลูก ขอกินนมลูก